สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่บุญนิวประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับดิฉันสุชาดาระยะอินค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ ทุกท่านสามารถที่จะติดตามรับชม BOON News ได้ทาง Facebook BOONnews และ YouTube ช่องข่าวบุญ News และยังสามารถรับชมและทบทวนใน Zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม และเว็บไซต์ ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น อีกด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะได้ไปติดตามรับชมข่าวที่น่าสนใจ เรามารับฟังธรรมะรวมทั้งโอวาทที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า ชีวิตคุ้มค่าด้วยการสร้างบุญ ผู้ใดรู้จักใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า ด้วยการสร้างบุญบารมีทุกรูปแบบ ก็จะมีบุญเป็นกำไรชีวิต เพราะบุญเป็นสิ่งที่มีค่ายิ่งกว่าอัญมณีใดๆในโลก บุญใสๆเท่านั้นที่ติดอยู่ตรงศูนย์กลางกายของทุกๆคน จะคอยส่งผลดีงามให้กับชีวิตของเรา และกีดกันขัดขวาง บาปศักดิ์สิทธิ์ และสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายให้ห่างจากตัวเรา มาร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวสารงานบุญแรกนะคะ เจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกายและสาธุชนได้ร่วมกันรับบุญใส่ถ่าน แอล อี ดี เพื่อเตรียมงานจุดประทีปเนื่องในวันธรรมชัย ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่จะถึงนี้ โดยที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี เจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกายและสาธุชนได้ร่วมกันรับบุญใส่ถ่าน แอล อี ดี เพื่อเตรียมงานจุดประทีปเนื่องในวันธรรมชัย ซึ่งเป็นวันอุปสมบทของหลวงพ่อธรรมชโย ถือเป็นวันแห่งการประกาศชัยชนะโดยธรรม ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่จะถึงนี้ โดยทุกท่านต่างมีความตั้งใจ รับบุญช่วยกันใส่ถ่าน แอล อี ดี อย่างเต็มที่ ให้ทันใช้งานวันธรรมชัย เพื่อจะใช้ในพิธีจุดประทีป รอบมหาธรรมกายเจดีย์ เจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ ซึ่งเป็นบุญใหญ่ที่ผู้รักในการสั่งสมบุญสร้างบารมี ได้เก็บเกี่ยวบุญกันอย่างต่อเนื่อง เพราะทุกท่านคือบุคคลสำคัญที่ทำให้งานพระพุทธศาสนาสำเร็จไปได้ด้วยดี ซึ่งในวันธรรมชัยปีนี้ กิจกรรมสำคัญที่ทางวัดพระธรรมกายจะจัดขึ้น นั่นก็คือพิธีจุดประทีปรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์โดยจะมีคณะสงฆ์พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนจากทั่วโลก ร่วมพิธีกรรมในครั้งนี้ โดยบรรยากาศการเตรียมงาน ผู้มีบุญทุกท่านต่างช่วยกันแบ่งบุญ ทั้งแกะถ่านและใส่ถ่าน แอล อี ดี ด้วยความตั้งใจ เพื่อจะให้งานบุญที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้ ออกมาสำเร็จอย่างสวยงามสู่สายตาทั่วโลก
ถ้าว่างจากการทำงานก็จะมารับบุญในวัดค่ะ โครงการทุกโครงการของหลวงพ่อก็พยายามจะมารับบุญให้ได้มากที่สุดนะคะ เราต้องการสร้างบารมีนะคะ สั่งสมบุญทุกๆบุญค่ะ ให้ตามติดติดตามหลวงพ่อหลวงปู่คุณยาย ไปตลอดค่ะ ถ้ารับบุญแล้วเราจะรู้สึกปลื้มมากๆค่ะ ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังค่ะ เราก็อยากมีส่วนร่วมทุกๆบุญค่ะ วันนี้ก็มารับบุญใส่ถ่าน แอล อี ดี ค่ะ ซึ่งจะเอามาใช้ในงานวันธรรมชัยวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะคะ พอวันวันงานนะคะ ก็จะมาช่วยจุดโคม เวลาโคมออกมาสวยๆแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกปลื้มมากค่ะ เพราะว่า เราเป็นคนแบบว่า เอ่อมีส่วนร่วมที่เราทำให้เกิดแสงสว่างนี้ขึ้นมาค่ะ ทุกคนมาด้วย ด้วยความรักและศรัทธาหลวงพ่อนะคะ คนที่มาก็ทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสปลื้มในบุญทุกท่านเลยค่ะ เราก็พลอยอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยค่ะ เราเป็นลูกหลานหลวงพ่อหลวงปู่คุณยาย ทุกๆบุญที่เรา ได้ร่วมร่วมบุญนะคะ มันจะปลื้ม ปลื้มมาก บางทีปลื้มจนแบบว่าน้ำตาไหลอะค่ะ
ธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ ได้จัดงานบุญล้านนาประจำเดือนสิงหาคม และพิธีรำลึกถึงบุคคลอันเป็นที่รักที่ล่วงลับไปแล้ว สำหรับพิธีกรรมงานบุญในภาคเช้า คณะเจ้าภาพพร้อมด้วยสาธุชน ได้พร้อมใจกันตักบาตรข้าวสาร อาหารแห้ง แด่คณะสงฆ์จำนวน ยี่สิบห้า รูป ที่เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญ ซึ่งการตักบาตรเป็นการถวายกำลังใจแก่พระภิกษุสงฆ์ในการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ถ้าญาติโยมใส่บาตร พระก็จะมีอาหารมาบำรุงหล่อเลี้ยงร่างกาย ให้มีกำลังในการบำเพ็ญสมณธรรมต่อไป จากนั้นได้รับความเมตตาจากพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ท่านประธานสงฆ์ได้นำทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และนั่งสมาธิ กลั่นใจให้ผ่องใส เพื่อให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน และเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในลำดับต่อไป เมื่อใจของทุกท่านผ่องใสกันดีแล้ว ก็ได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่า บำรุงธุดงคสถานล้านนา โดยท่านเจ้าภาพ พิธีทอดผ้าป่าในวันนี้คือ คุณธนินทร วานิชยสิทธิ์ และคุณณัฐิวรวินี กัญจนะวสิริ พร้อมครอบครัว ได้เป็นผู้แทนทอดผ้าป่า แด่คณะสงฆ์ และนำสาธุชนทุกท่าน กล่าวคำถวายผ้าป่า ในการนี้ผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายต่างๆดังนี้ พิธีถวายรัตนบุปผาบูชาพระรัตนตรัย โดยนายแพทย์สุรินทร์จิระนิรามัย นำกล่าวคำถวาย พิธีถวายคิลานเภสัช โดยคุณอำนาจจักขุจันทร์ นำกล่าวถวาย พิธีถวายมัตตกะภัตตาหาร โดยนายแพทย์ภานุเมธ และคุณกล้าตะวันศรีสว่าง นำกล่าวคำถวาย จากนั้นเป็นพิธีสำคัญ นั่นคือพิธีรำลึกถึงบุคคลอันเป็นที่รักที่ได้วายชนจากโลกนี้ไปแล้ว และวันนี้ทุกท่านได้มาทำบุญให้กับหมู่ญาติ ซึ่งเป็นที่รักของทุกท่าน โดยมีผู้แทนสาธุชนจำนวน ยี่สิบ ท่าน ได้จุดประทีปหน้าแท่นรูปผู้วายชน จากนั้นคณะสงฆ์ได้สวดพระพุทธมนต์ อุทิศบุญกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมกันทอดผ้ามหาบังสกุล ค้ำจูนวงตระกูล ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าบังสกุล พร้อมกันนี้ท่านประธานและคณะเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายไทยธรรม และพานรัตนบุปผาแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนสาธุชนทุกท่านก็ได้ร่วมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติผู้ล่วงลับให้ทุกท่านได้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปในสัมปรายภพ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนกล่าวอธิษฐานจิตธรรมสังเวชและชมประมวลภาพผู้วายชนที่ได้ละโลกไปแล้ว เพื่อตรึกระลึกถึงบุคคลเหล่านั้นและอุทิศบุญใหญ่ที่ได้กระทำในวันนี้ ส่งไปให้กับหมู่ญาติบุคคลอันเป็นที่รักที่ล่วงลับไปแล้ว ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ได้ให้โอวาทว่าการทำบุญอุทิศส่วนกุศลเป็นหน้าที่ของลูกหลานที่จะต้องทำบุญอุทิศให้กับพ่อแม่บรรพบุรุษที่ได้จากโลกนี้ไปแล้ว โดยผลบุญจะเกิดขึ้นกับคนที่ได้มาทำบุญก่อน แล้วจึงอุทิศให้กับบุคคลอันเป็นที่รักที่ละโลกไปแล้ว นักศึกษาชาวสเปนได้เดินทางมาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกาย ซึ่งได้สัมผัสธรรมะและวัฒนธรรมชาวพุทธอย่างลึกซึ้ง เมื่อเร็วๆนี้กองต้อนรับชาวต่างชาติได้มีโอกาสต้อนรับนักศึกษาชาวสเปนสองท่าน ซึ่งกำลังศึกษาอยู่ในปีสุดท้ายจากคณะวิทยาศาสตร์ สาขาฟิสิกส์ และคณะแพทยศาสตร์ที่ประเทศสเปน โดยทั้งคู่ใช้ช่วงวันหยุดในการเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทยเป็นครั้งแรก ซึ่งจุดเริ่มต้นของการมาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกาย เกิดขึ้นขณะเครื่องบินกำลังลดระดับลงสู่สนามบินดอนเมือง ทั้งคู่ได้เห็นพระมหาธรรมกายเจดีย์จากหน้าต่างเครื่องบิน จึงเกิดความสงสัยและค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต กระทั่งตัดสินใจเดินทางมาเยี่ยมชมวัดด้วยตัวเอง เมื่อเดินทางมาถึงวัดพระธรรมกาย ทั้งสองท่านได้สัมผัสกับบรรยากาศอันร่มรื่นและเงียบสงบ พร้อมทั้งมีโอกาสฝึกสมาธิเป็นครั้งแรก โดยได้รับคำแนะนำจากพระอาจารย์ให้นำใจมาวางไว้ที่ศูนย์กลางกายด้วยความเบาสบาย หลังจากนั่งสมาธิต่างรู้สึกถึงความโล่ง โปร่ง เบา และผ่อนคลายอย่างน่าอัศจรรย์ นอกจากนี้ยังได้เรียนรู้เรื่องการกราบไหว้แบบชาวพุทธ และเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม และก่อนเดินทางกลับทั้งสองท่านได้ไปสักการะพระมหาธรรมกายเจดีย์ด้วยความประทับใจ และกล่าวว่าหากมีโอกาสจะกลับมาร่วมงานบุญวันมาฆบูชาที่วัดพระธรรมกายในปีถัดไปอีกด้วย ชมรมพุทธศาสตร์สากลโดยทีมงานผู้ประสานงานโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกกรุงเทพมหานคร จัดค่ายพุทธบุตรให้กับนักเรียนโรงเรียนซอยแอนเน็กซ์สำนักงานเขตสายไหมกรุงเทพมหานคร สำหรับพิธีเปิดได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการจันตราชื่นใจ ผู้อำนวยการโรงเรียนซอยแอนเน็กซ์ เป็นประธานในพิธีได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า ส่วนคุณครูจิระแก้วบุญเรืองได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดค่ายในครั้งนี้ต่อประธานในพิธี จากนั้นเข้าสู่กิจกรรมสันทนาการเตรียมความพร้อมและสอนวัฒนธรรมชาวพุทธ ทั้งการลุกนั่งกราบไหว้พร้อมกันนี้น้องๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ได้ฟังธรรมจากพระวีรชาติมเหสักโข พระอาจารย์จากชมรมพุทธศาสตร์สากล ในหัวข้อห้าห้องชีวิตเนรมิตนิสัยผ่านกิจวัตรเตรียมความพร้อมก่อนเรียน นอกจากนี้นักเรียนยังได้เข้ากิจกรรมฐานกิจวัตรเตรียมความพร้อมก่อนเรียนผ่านเจ็ดบทฝึกจำนวนสี่ฐานประกอบด้วยฐานที่หนึ่งการเดินถอดวางรองเท้ามหาสนุกฐานที่สองการแสดงความเคารพปฏิสันถานคุณครูฐานที่สามการเช็ดทำความสะอาดโต๊ะเก้าอี้ห้องเรียนและฐานที่สี่การจัดระเบียบสิ่งของและพับผ้า ซึ่งน้องๆทุกคนต่างให้ความร่วมมือกับทุกฐานกิจกรรมเป็นอย่างดีเพราะนอกจากจะได้รับความรู้และความสนุกสนานแล้วยังได้ลงมือฝึกปฏิบัติจริงอีกด้วยค่ะ เมื่อเสร็จสิ้นกิจกรรมฐานแล้วได้มีการสรุปกิจกรรมณห้องประชุมโรงเรียนซอยแอนเน็กซ์ซึ่งบรรยากาศในค่ายพุทธบุตรเป็นหนึ่งวันที่เต็มไปด้วยพลังสดใส ของเยาวชนรุ่นใหม่ ที่พร้อมจะเรียนรู้ฝึกฝนตนเองให้เป็นผู้นำที่ดีมีศีลธรรมสืบไป คุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะเราจะได้มาร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะโดยที่วัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษได้จัดสอนสมาธิแก่ชาวท้องถิ่น โดยพระมหาสรันปิยนโรได้กล่าวถึงพื้นฐานของการทำสมาธิสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นซึ่งในครั้งนี้มีผู้ร่วมฝึกสมาธิเป็นครั้งแรกจำนวนหลายท่าน จากนั้นพระอาจารย์ได้เมตตานำนั่งสมาธิตามหลักวิชาธรรมกายก่อนที่จะได้สอบถามผลการปฏิบัติธรรมพบว่าหลายท่านเห็นแสงสว่างภายในพระอาจารย์จึงแนะนำให้ประคองแสงนั้นไว้ด้วยความรู้สึกเบาสบายและมีความสุขอย่างต่อเนื่องพร้อมทั้งย้ำว่าผู้ใดสามารถรักษาใจได้นานก็จะเข้าถึงสภาวะธรรมได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ทั้งนี้พระอาจารย์ยังได้เตือนสติว่าการปฏิบัติธรรมไม่ใช่การแข่งขันไม่ว่าจะกับผู้อื่นหรือแม้แต่กับตนเองเพราะความรู้สึกเช่นนั้นจะทำให้สภาพใจเสียสมดุล ควรมุ่งเน้นที่ความสุขและความพอใจจากการปฏิบัติเป็นสำคัญ และก่อนปิดกิจกรรมพระอาจารย์ได้เมตตาแสดงปกิณกธรรมเรื่องการมองโลก ว่าหากเรามองโลกในแง่ดีจิตใจก็จะสดใสเกื้อกูลต่อการรักษาสภาพใจให้มั่นคง แต่หากมองโลกในแง่ลบใจก็จะเศร้าหมองและยากต่อการประคอง ซึ่งกิจกรรมครั้งนี้จึงเต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความสุขทุกคนกลับไปพร้อมกับรอยยิ้มและความเบิกบานใจ ทางด้านวัดพระธรรมกายบูโรสประเทศสวีเดนได้จัดพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยภายในงานคณะสงฆ์เมตตานำลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายบูโรสบูชาพระรัตนตรัยและอาราธนาศีลห้าก่อนที่คณะสงฆ์จะได้สวดพระพุทธมนต์บทธรรมนิยาม พร้อมกันนี้สาธุชนก็ได้ทอดผ้าบังสุกุลถวายเครื่องไทยธรรมและถวายกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหาร นอกจากนี้ทุกท่านยังได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมีพร้อมทั้งได้ร่วมกันนั่งสมาธิตามเสียงหลวงพ่อธรรมชโยเพื่อทบทวนบุญที่ทำผ่านมาทั้งยังได้อธิษฐานจิตตั้งเป็นผังสำเร็จและอุทิศบุญกุศลให้แก่หมู่ญาติที่อยู่ภพภูมิต่างๆเพื่อความเป็นสุขในสัมปรายภพ สำหรับพิธีบุพเปตพลีที่จัดขึ้นในครั้งนี้นอกจากเป็นการสั่งสมบุญให้แก่ตนเองแล้วยังเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูระลึกถึงผู้มีพระคุณหมู่ญาติบุคคลอันเป็นที่รักรวมถึงครูบาอาจารย์ที่ละจากโลกนี้ไปแล้วเพื่อหวังให้บุคคลอันเป็นที่รักได้รับบุญที่อุทิศไปให้จะได้มีความสุขในสัมปรายภพ ด้วยผลบุญนี้จะให้ลูกหลานมีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อนะคะที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย โดยภายในงานมีสาธุชนชาวท้องถิ่นและกัลยาณมิตรผู้มีบุญมาร่วมงานบุญอย่างพร้อมเพรียงซึ่งได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย โดยมีกัลยาณมิตรด็อกเตอร์สุพิชชาปั้นประเสริฐและครอบครัวเป็นประธานจุดเทียนใจ จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดโดยมีกัลยาณมิตรสุนันท์กัลยาณมิตรสมบัติวงเกษมสิริเป็นประธานทอดผ้าป่า ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรแพงอินทรักษาและกัลยาณมิตรทองแผ่นศรีกุลบุตรเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ประธานทุกคณะและสาธุชนก็ได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ตามลำดับก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและน้อมถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ต่อมาในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีได้จัดกิจกรรม Small Group โดยกัลยาณมิตร ดอกเตอร์สุพิชยาปั้นประเสริฐ ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพลังแห่งการทำสมาธิ และการแบ่งปันข้อคิดธรรมะที่นำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน เพื่อเสริมสร้างความสุขทางใจแก่ผู้ร่วมกิจกรรมทุกคน จากนั้นในภาคบ่ายก็ได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมและฟังปกิณกธรรมจากพระมหากรกฎกรชาชโย ซึ่งท่านได้เมตตาพูดคุยและให้ธรรมะเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบารมีให้กับสาธุชนทุกท่าน ในส่วนโรงเรียนสอนภาษาไทยในสัปดาห์นี้ได้เปิดสอนในระดับ Intermediate หรือระดับกลาง ซึ่งมีชาวท้องถิ่นให้ความสนใจและเข้าร่วมเรียนตามปกติ โดยมีกัลยาณมิตรทันเลธิ ได้ทำหน้าที่เป็นคุณครูอาสาสอนภาษาไทยให้กับชาวท้องถิ่นในครั้งนี้ค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายบอสตัน ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีถวายกองบุญยารักษาโรค ลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายบอสตันได้พร้อมใจกันมาวัด เพื่อสั่งสมบุญสร้างบารมี โดยได้ร่วมกันสวดมนต์ บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะได้ประกอบพิธี กล่าวคำอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ ดังนี้ พิธีถวายกองบุญภัตตาหาร นำกล่าวโดย กัลยาณมิตร นฤมล รือชามอสซิงเกอร์ และกัลยาณมิตรเคน วจระ ส่วนพิธีกล่าวคำถวายกองบุญกำแพงแก้ว นำโดย กัลยาณมิตรกิ่งแก้วมหาอุประ กัลยาณมิตรคุณแม่ปราณีศรีสุวรรณ และกัลยาณมิตรจันทนีดวงประทีป พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล บทถวายพรพระ ส่วนคณะเจ้าภาพและสาธุชนก็ได้น้อมถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และน้อมถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ช่วงบ่ายเป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย ซึ่งประธานนำจุดเทียนใจในครั้งนี้ได้แก่ กัลยาณมิตรคุณแม่ปราณีศรีสุวรรณ กัลยาณมิตรจันทนีดวงประทีป และกัลยาณมิตรอรุณรัตน์ณสงขลา ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำปฏิบัติธรรมและอธิษฐานจิต ก่อนที่จะได้ประกอบพิธี ถวายกองบุญญารักษาโรค โดยกัลยาณมิตรสมศักดิ์ กัลยาณมิตรธนพร กัลยาณมิตรศักดิธร และกัลยาณมิตรภัทรศักดิ์สังวร เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ท่านเจ้าภาพทุกคณะก็ได้น้อมถวายเครื่องไทยธรรมและกองบุญต่างๆแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้ให้โอวาทอันทรงคุณค่าเพื่อให้ทุกท่านได้มีกำลังใจในการสั่งสมบุญและสร้างบารมี แม้ว่าจะอยู่ต่างแดนแต่ก็ขออย่าให้ประมาทขาดในการสั่งสมบุญร่วมกันที่วัดค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้นะคะ BOON NEWS ก็มีท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศรวมทั้งในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล เราไปติดตามรับชมกันนะคะว่ามีที่ไหนติดอันดับท็อป สิบ กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศอันดับที่หนึ่งจังหวัดชัยภูมิอันดับที่สองจังหวัดเลยอันดับที่สามจังหวัดอุบลราชธานีอันดับที่สี่จังหวัดลำพูนอันดับที่ห้าจังหวัดอ่างทองอันดับที่หกจังหวัดปทุมธานีอันดับที่เจ็ดจังหวัดศรีสะเกษอันดับที่แปดจังหวัดลพบุรีอันดับที่เก้าจังหวัดนครราชสีมาและอันดับที่สิบจังหวัดชลบุรีค่ะ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับที่หนึ่งนครหลวงสิบอันดับที่สองนครหลวงหนึ่งอันดับที่สามนครหลวงห้าอันดับที่สี่นครหลวงหกอันดับที่ห้าแก้วภูธรเก้าอันดับที่หกนครหลวงสิบหกอันดับที่เจ็ดนครหลวงสิบเจ็ดอันดับที่แปดนครหลวงเก้าอันดับที่เก้านครหลวงสิบสองอันดับที่สิบนครหลวงสิบเอ็ดค่ะ และในช่วงนี้นะคะ BOON NEWS ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบกันค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านนะคะร่วมใจกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนื่องในวันธรรมชัยบูชาธรรมพระผู้ชนะโดยธรรมตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยยอดสวดที่ เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ ล้าน ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด จบค่ะ สวดแล้วนะคะอย่าลืมส่งยอดสวดกันเข้ามาได้ที่เว็บไซต์ for brighter world dot com ค่ะ และขอเชิญผู้มีบุญทั่วโลกนะคะร่วมพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างอาคาร แปดสิบสอง ปีหลวงพ่อธรรมชโยอาคารเพื่อความจริงของชีวิตของทุกคนในโลกค่ะและยังร่วมสมทบกฐินวัดพระธรรมกายและกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัดครั้งที่หนึ่งในวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งตรงกับวันธรรมชัยวันแห่งการประกาศชัยชนะของผู้ชนะโดยธรรมณวัดพระธรรมกายสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 หรือผู้ประสานงานภาคที่ท่านสังกัดค่ะ และขอเชิญร่วมทำบุญตักบาตรแด่คณะสงฆ์ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง รูป เนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปี อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ณ บริเวณ หน้าที่ว่าการอำเภอคลองหลวง ในวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งพิธีกรรมนะคะจะเริ่มในเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ สอง ห้า ค่ะ และขอเชิญลูกหลานคุณยายอาจารย์ผู้มีบุญทั่วโลกนะคะ ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างโรงครัวมหาทานบารมี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปี บูชาธรรมคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ณ วัดพระธรรมกายคณกาวาประเทศญี่ปุ่นค่ะ โดยสามารถร่วมบุญได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ บวก แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ หก แปด สี่ เก้า ห้า หก เก้า สอง ค่ะ และที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก เก้า หนึ่ง เจ็ด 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 สอง ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวสารกิจกรรมงานบุญที่ทางบุญ News ได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกันนะคะ และปิดท้ายข่าวบุญกันในวันนี้ค่ะ ที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า โลโภธัมมานัง ปริปันโถ ความโลภเป็นอันตรายต่อความดี สำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีค่ะ